ท่านผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนระหว่างรถ บี เอ็ม กับรถกระบะนะครับมีหลายคนนะครับมาต่อว่าต่อค้านผมวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนไทยมีสติ อยากให้มีสติมากๆครับคืออะไรครับรู้จักแยกแยะครับแยกแยะยังไงฮะบางคนก็บอกว่าโอ้สงสารลุงขอโทษนะครับ กรณีนี้ย้อนกลับไปดูกรณีแรกลุงเป็นคนก่อเหตุครับขับรถข้ามเลน โดยที่ไม่เปิดไฟข้ามเลนเข้าไปครับล้อซ้ายยังเหยียบอยู่นะฮะ ยังเหยียบอยู่นะครับ เหยียบอะไรครับเส้นปาก แล้วรถ บี เอ็ม หลายคนมาบอกผมรถ บี เอ็ม ไม่มีเบรกอะเขาเบรกแล้วครับพอเบรกรถที่มันลงมาปุ๊บเนี่ยมันเบรกนะครับลุงเป๋เขาแบบเต็มที่เลยครับลุงเป๋เขาเต็มที่เลยเขาเบรกจนจนไม่รู้จะเบรกไงแล้วก็ ถ้าเบรกอยู่เฉยๆเนี่ยมันชนแน่ฮะเขาเบรกแล้วก็ต้องฉีกออกฉีกออกแล้วจนเบียด barrier ครับกินข้าวด้วยนะเวลามาถามนะครับอย่างโง่นะครับอย่าเชียร์แต่ลุงนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ลุงคือต้นเหตุแห่งความผิด และลุงก็กับป้าขับรถหนีมีหลักฐานอยู่นะครับป้าบอกว่าป้าบอกลุงขับหนีเองครับ ข้อต่อมาครับถ้าลุงหยุดจอดรับรองลุงจะแบบนี้นะจะไม่ใช่ลุงกับอีป้านี่หรอกครับ มากเลยครับบอกเลยครับ มากและไอตัวที่ออกมาเสือกนี่นะครับคืออะไรรู้ไหมฮะ ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก่อนน้องเอ้ย เขามีหน้าที่กฎหมายต่างๆทำมึงเป็นนักบุญทุนชาวบ้านก็จริง ถ้าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมมึงค่อยออกมา มึงออกมานี่นะกูติดตามงานนี่นะครับ กูตรงๆกูไม่ได้เชียร์บีเอ็มกูไม่ได้เชียร์อีลุงกับไอ้ป้านี่เลยนะครับเพราะอะไรครับมึงต้นเหตุแห่งความผิด แล้วทำไมครับ เจ้าหน้าที่พยาบาลไม่ได้แถลงเลยมึงเป็นใครมึงมาเสือกแถลงแทน สองครับตำรวจเจ้าหน้าที่การเมืองครับ วุ่นวายเลยครับตำรวจไม่ได้แถลงเลย ไม่ได้ตอบเลยยังไม่ได้สอบเสร็จยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกยังไม่ได้จบคดีเลยครับ โอ้สงสารมันจะเงียบไป ถ้าไม่เสือกคดีต้องเงียบ ก็นี่แหละผมกำลังจะพูดครับ ถ้าไอ้ลุงกับอีป้านี่นะฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ไอ้นักบุญทุนชาวบ้านมึงออกมามึงเป็นฮีโร่เลย เขามีกฎหมายอยู่มึงออกมาในฐานะอะไรนี่เตือนสตินะครับกองเชียร์ด้วยครับแดกข้าวซะบ้างไอ้สัตว์ ข้อต่อมาครับพี่แจ๊ดครับผมเอกชนะครับพี่ที่เคยไปช่วยลงข่าวพี่ทำข่าวพี่ที่วัดเข็นเขตครับ พี่แจ๊ดไปบริจาคแสนหนึ่งกลับมาพี่แจ๊ดทำอะไรครับโพสต์ครับและพี่แจ๊ดลงรูปผู้สมัครของพี่แจ๊ดด้วย พี่แจ๊ดมีนัยยะอะไรทางการเมืองแบบนี้ครับ เจ้าตัวเขาที่มีเหตุอยู่แล้วเนี่ยครับ ทำไมเขาจะไปจ่ายแล้วไม่ให้เขาจ่ายครับในเมื่อไม่ให้จ่ายก็ไม่ต้องมากระแสกระแนะกระแหนเขาครับเพราะ กันจอมพลังจ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ และกันเป็นใครครับไปตีราคาซ่อมรถนี่นั่น ให้เจ้าหน้าที่เขามีส่วนร่วมเขาจัดการสิน้องเอ้ย น้องทำให้มันถูกที่ถูกเวลาน้องเป็นฮีโร่ ไม่ใช่น้องมาประกันแบบนี้พี่ไม่เห็นด้วยแต่ที่ทำมานะโอเคแล้ว ให้รู้ที่รู้ทางรู้เวลาเวลาด้วย ไม่ได้เชียร์ใครครับ ฝากถึงกันด้วยครับสามเณรโดนยิงจนมรณภาพที่ภาคใต้ไม่มีใครช่วยครับ อีกกรณีหนึ่งครับลูกไอ้แขกปาทานขับรถไล่บี้ พนักงานขับรถแก๊ปครับ กันไม่เคยไปช่วยเลยฮะไปสิครับ มีอีกเยอะครับ แบบนี้เขาถึงได้เรียกว่าหาแสงไงใครจะพูดยังไงพี่ไม่รู้ มันใช่หรือไม่ ลองไปพิจารณานะนี่เตือนสตินะ สังคมเนี่ย ผมทำวิจัยตรงนี้แหละครับเพื่อจะให้มีการศึกษาขึ้นมาเนี่ยฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลยอีกก็ไม่ได้อีกอ่า ได้อีกนาที นะครับ วิจัยเพื่อจะส่งเข้ากระทรวงครับส่งให้พรรคเพื่อไทยด้วย เพราะเขาอยู่รัฐบาลตอนนี้ทำอะไรครับคน ขาดความคิดวิเคราะห์แยกแยะมากที่สุดตอนนี้เอาไปอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการเลยครับสองคนสมาธิสั้นไม่อ่านให้จบตีความมั่วๆสามครับฟังคนไม่จบไม่เข้าใจไปตีความมั่วสี่เหตุเกิดไม่ได้ดูว่ากรณีวารกรรมที่หนึ่งคืออะไรวารกรรมที่สองคืออะไรเหมารวมไปโอ้นี่ไอ้นี่แล้วนู่นนี่นั่นอย่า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  อย่าขอร้องอย่าอย่าตามกระแส ไม่ต้องห่วงครับว่าจะงาบกระแสไม่ทันนะครับ คนที่ทำให้เกิดเหตุเรื่องนี้คือไอ้ป้ากับอีลุง ที่ขับข้ามเลนและไม่เปิดไฟ อันนี้มึงผิดเต็มๆไอ้ลุงไอ้ กับอีป้านั่นน่ะกรณีที่สองไอ้เด็กนี่ผิดที่มึงไปปาดหน้าเขาจบนะจบว่า ฝากไปถึงตระกูลหลีนวรัตน์ ทุกคน คณะทำงานอยู่ในเขตนั้นทุกคน ไม่ต้อง ไปขับพีทออกจากทีมงานสท เขตสอง และก็ฝากถึงไอ้เจ้าพีทด้วย ไอ้เจ้าสมิธเนี่ยนะฮะ สมิทธิพัฒน์พีทหลีนวรัตน์ ทำหน้าที่ของคุณต่อไป ดีไม่ดี ประชาชนในเขตคุณจะเป็นคนตัดสินเอง ถ้าเขายังเอาคุณไว้ก็แสดงว่าในเขตชุมชนที่คุณดูแลอยู่ รับผิดชอบคุณมีความรับผิดชอบคุณให้ความสุขเขาได้ คุณดูแลเขาดีเขาเลือกคุณ เรื่องอุบัติเหตุบนทางด่วนนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ ถ้าไม่มีคนเสือกมันก็จบไปแล้วครับ ป่านนี้ก็เป็นคดีธรรมดานะฮะ คดีอื่นๆเยอะแยะใหญ่โตมโหฬารกว่านี้ไม่เห็นเป็นเรื่องเป็นราว ขนยาบงยาบ้าขนยาเสพติดนู่นนี่นั่นเงียบกริบ เห็นไหมฮะ คดีนี้ทำไมมันใหญ่โตก็เพราะไอ้คนมันเสือก ไม่รู้จักหน้าที่พลเมือง ผมให้กำลังใจแล้วกันคุณทำหน้าที่ของคุณไปลงหาเสียงต่อไป ตระกูลหลีนวรัตน์อ่ะ ไอ้ไอ้เจ้าพีทอ่ะทำงานต่อไป คุณหาเสียงของคุณให้เต็มที่แล้วกัน